เอาละตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านอาหารร้านหนึ่งนะฮะนะก็ตอนนี้ที่ได้มาก็เป็นอ่ามะนาวนะฮะฝานมีแค่มะนาวเลยไม่ใช่พูดเล่น
อ้าว
มีปลาหมึกเขาเรียกว่าอะไรนะปลาหมึกปลาหมึกดองวาซาบิ
ทาโกะวาซาบิ
เอ่อปลาหมึกดองวาซาบิใส่เป็นปลาหมึกไทยนี่แหละหมึกกระตอยอ่ะ
หมึกกระจอย
yeah แล้วก็มี lime lemon ไม่ใช่ lime นะถ้า lime จะเป็นสีเขียว
รสต่างกันยังไงครับรสชาติ
เปรี้ยวเหมือนกันแหละแต่ความหอมเนี่ยเลมอนจะหอมกว่าหอมแบบผู้ดีอ่ะอืมนะก็ตอนนี้ก็มาแค่นี้แหละบนโต๊ะก็จะมีโค้กกันคนละกระป๋องนะฮะโค้กอา
เปรี้ยว
root beer แล้วก็น้ำน้ำสิงเนี่ยเข้าบ้างก็ได้นะน้ำดี
รูเบียร์รูเบียร์
น้ำดีหรือน้ำสิง
น้ำสิงน้ำสิง
น้ำเดิน
สั่งอะไรไปบ้างแล้วครับ
ตอนนี้ก็สั่งข้าวแกงกะหรี่กันคนละจานนะนะก็มันเป็นร้านกะหรี่อะนะมันก็จะไม่ให้สั่งอย่างอื่นก็ไม่ได้
ตอนนี้มันมีอะไรบ้างนะเมื่อกี้
เท่าที่จำได้มีกะหรี่หน้านั้นหน้านี้แล้วก็มีหน้าข้าวหน้าเนื้อเออประมาณนั้นแหละแล้วก็พวก appetizer ของกินเล่นนิดๆหน่อยๆไอ้แบบประมาณโปะไข่ข้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ได้สั่งนะของพวกคุณสามคนเหมือนกันมีผมมาแปลกของคนอื่นหน่อย
เมื่อกี้ได้สั่งพวกไข่ไหม สั่งสั่งอะไรครับเมื่อกี้สั่งอะไร
ไปนะ ผมข้าวแกงกะหรี่หมูทอดกับซีซ่าสลัดฮะอยากอยาก
สั่งอะไรไหมฮะ
แกงกะหรี่หมูทอด
แกงกะหรี่หมูทอดเนาะ
ครับผมใช่
อธิบายร้านหน่อยอยู่ที่ไหนร้าน
ร้านอยู่ที่ทุ่งโฮเทลนะฮะชื่อร้านอะไรวะ
เป็นโรงแรมป่ะห้อง hotel เนี่ย
Santoku อ๋อชื่อร้าน Santoku อยู่ทุ่งโฮเทลทุ่งโฮเทลก็คือถ้าคิดง่ายๆคือสโมสรพาณิชย์สามัคคีฮะที่มีสระว่ายน้ำสนามเทนนิสสนามแบดแล้วก็อะไรนะพี่ไอห้องนะเขาเรียกอะไรนะ
อ๋อ สควอตสควอต
สควอตอย่า
ไอ้ที่แบบออกกำลังกายก้นป่ะ
อยาก ใช่ไม่ใช่ทุยตีสควอต
อืมนะก็เส้นเส้นที่จะตัดระหว่างจากเส้นโรงเรียนดาราไปหาเส้นรถไฟนั่นแหละเส้นนี้แหละเอาข้าวใช่ไหมโอเค
อ่าครับมาแล้วครับของเราตอนนี้ ข้าวแกงกะหรี่หมูทอด ครับ
เมนูอะไรฮะ
หอมมากเป็นข้าวแกงกะหรี่หมูทอดครับผมมีหอมเจียวมาแล้วก็มีผักกาดซอยเนาะ
ไม่ใช่เอ่อ
ข้าวอยู่ไหนอะ
อะไรนะ
กะหล่ำ
ไม่เห็นข้าวเลย
กะหล่ำซอย ข้าวอยู่ข้างล่างนะครับ
ข้าวอยู่ใต้
อ๋อข้างล่างไงแล้วทำไมเขาใช้พื้นที่จานแบบเปลืองยังอะ
อืม เฮ้ยนี่ไงราดแกงกะหรี่รอบๆนี่ไงครับอ๋อหอมหอมหอมจริงๆเดี๋ยวลองลองเราลองเปิดเปิดด้านในดูร้อนๆเลยครับ โอ้ ไม่ธรรมดาฮะอืมข้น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  นี่อันนี้อันนี้อีกจานหนึ่งมาแล้ว
อันนี้อันนี้เพิ่งมาเสิร์ฟ
อันนี้เป็นข้าวแกงกะหรี่เนื้อ
เนื้อเสือร้องไห้สไลด์
เสือร้องไห้สไลด์
โอ้เนื้อจะเป็นเนื้อสไลด์เนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวคุณลองชิมนะครับผม
น่ากินน่ากิน ครับลองชิมเปล่าๆก่อนนะแกงกะหรี่
นะครับรสชาติสู้น้ำก๋วยเตี๋ยวเรือได้ไหมครับผม
อืมเข้มข้น โอ้อร่อยกว่าเยอะเลย <laughs> คนละแนวคนละแนวร้อนๆเลยครับ
คนคนคนละคนละอย่างคนละอย่าง
ตัวน้ำแกงกะหรี่ข้นเข้มข้นอร่อยครับหมูทอดก็ชิ้นหนาดีครับ อืมอร่อยครับหมูทอดทอดดีมากเยี่ยมเลยเนี่ยเขามีแตงกวาดองให้ด้วยนะตัก refill นะ
อ๋อเขามีแตงกวาดองตรงนี้ครับผม
อืม เนี่ยกินคู่กันโอ้
พิซซ่าญี่ปุ่นมาแล้ว
อ้วนมากหนาปั๊บเลยพิซซ่าญี่ปุ่น เครื่องแบบไม่นิดไม่นี้เลยนะไม่ไม่งกเครื่องเลย
มาเต็มๆเลยเนาะ
ใช่ยังไม่ตายด้วยเนี่ยดูขยับเดี๋ยวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปล่ามันเป็นความร้อน
ร้านร้านนี้ไม่มีทาโกยากินะแต่
<laughs> แต่มีพิซซ่า
ไม่มีแต่มี
ว่ามี
ญี่ปุ่น
โอโคโนโอโคโนมิยากิ
มีโอโคโนมิยากิ
โอโคโนมิยะ ก็คือรสชาติก็ใกล้เคียงกัน อืมเนื้อเด้งกรอบกรุบๆเลย
ลองลองโอโคโนมิยากิให้หน่อยครับผม
อือหือควัน อ่านะครับ อืม หนาแต่นุ่มโหรสชาติดีอร่อยครับเต็มปากเต็มคำไม่บางเหมือนที่อื่นนะหนามาก
รสชาติเนื้อก็อร่อยดีครับ จะบอกให้ว่าจริงๆอ่ะที่เนี่ยนะกะหรี่เขาเนี่ยไม่ใช่กะหรี่เป็นก้อนนะครับ เป็นกะหรี่ผงแล้วมาทำเอง คือขึ้นรูปเองเลย body ก็ใช้ได้เลยครับ
เป็นไงไหม
ก็เป็นกะหรี่จริงๆอ่ะนะครับไม่ใช่กะหรี่เตาน้ำเรื่องรสชาติความหอมของตัวผงกะหรี่ไอ้ที่เป็นกะหรี่แบบเนี้ยจะค่อนข้างหอมกว่ากะหรี่ก้อน แต่โดยรวมเรื่องเรื่อง body หรืออะไรพวกเนี้ยสารตั้งต้นมันไม่ไม่เหมือนกันดีกว่า เอางี้ดีกว่า
อ่า
ก็แล้วแต่แล้วแต่ความชอบใช่ครับผม
แล้วแต่ อ่าอันนี้กินจะหมดแล้วนะครับสำหรับ
กินไป <coughs> ครึ่งหนึ่งแล้วสันในทอดหมูแกงกะหรี่หมูสันในทอด
สันในทอดเหมือนกับคุณเต้นะ
ใช่ครับ
รู้สึกเป็นไงครับ
ดีครับอร่อยดีฮะ
เหมือนกับว่ากินกินไปล่าสุดเมื่อไหร่นะห้าปีที่แล้วอะ
ห้าปีที่แล้วร้านนี้นะร้านนี้นะครั้งที่แล้วกินอะไรยังจำไม่ได้เลย
มัน แค่แค่
นี่ครับเป็นเมนูพิเศษของวันนี้ครับซีซ่าสลัด
พิเศษยังไงครับผมไหล
ไหล
ฮะประจำวันประจำวันเป็นบางวัน
ไหลไหล อ๋อประจำวันเนาะ
นะมีเป็นบางวัน
อันนี้นะฮะก็เติมพริกมีพริกแค่เติมตัวแกงกะหรี่ค่อนข้างเข้มข้นมากเลยนะลองชิมเมื่อกี้นะฮะแต่ว่าผมว่าเค็มไปนิดนึงคิดเหมือนกันปะเค็มไปนิดนึงไหมไม่เค็มหรอ อ๋อคุณดีมว่าไม่เค็มแต่แต่ส่วนตัวผมว่าเค็มไปนิด
ไม่ก็ร่างกายผมขาดโซเดียม
<laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวผมลองชิมทาโกะกับไอพิซซ่าญี่ปุ่นแป๊บนึงนะครับผม ทาโกะวาซาบิเนี่ยนะ อืมเนื้อแน่นเด้ง ทำไมผมรับรสเค็มดีจังเลยวะวันนี้พิซซ่าญี่ปุ่นหน่อย <laughs> เด้งกันนะ อืมอร่อยเข้มข้นนะครับผมก็ใครผ่านไปผ่านมาแถวทุ่งโฮเต็ลก็แวะมาได้นะร้านอยู่ตรงข้ามเซเว่นนะครับผมวันนี้เทปนี้ไปละครับบ๊ายบาย